สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคน มื้อนี้ก็ออกมาเก็บน้องพริกอีกแล้วแต่ว่าหนูก็คือมาเจอปัญหากับพายุฝนอีกแท้เนาะก็เลยได้ลง ก็ต้องถ่ายไว้ก็บ่รู้ว่าเป็นพายุอันใดเนาะจ้าพายุ depression นี่แหละจ้าที่เพิ่นบอกว่ามันสิเข้าเนาะ โชคดีที่มีคุณแม่แดงคนสวยเด้อจ้าออกมาเก็บซอยเนาะจ้าจะแล้วบ่แล้วนะจ้าเมื่อวานนี่เก็บกับเฮียสองคนก็ได้สามสิบสามสิบกว่าโลสามสิบเจ็ดโลนะจ้าเมื่อวานเนี่ยเก็บบักพริกแกงแกงสองคนกับเฮียนะจ้า ได้ตั้งสามสิบเจ็ดโลแต่ว่าเฮียเราออกมาเที่ยงนะจ๊ะนะเราก็ออกมา กินข้าวเที่ยงพี่เนาะ นี่แล้วจ้าฝนตกเด่นนี่จ้าพี่น้องเอ้ย ฝนจะตกฟ้ายังส่งข่าว ให้ อะไรนะฝนจะตก ฟ้ายังส่งข่าว ให้เมฆเทาๆเป็นคนสื่อสาร ก่อนจะเปียกปอนยังพอ หลบทัน ฟ้าฝนนั้น คือมีน้ำใจ คักแท้ พี่น้องเอ้ย <laughs> เงือดหลายเงือดหลายฟ้าฝนก็ได้เนาะ พริกข่อยกับแม่นเหลือตั้งแต่หน่วย ฝนก็ยังมาซ้ำกระนำใส่กันอีกอยู่เนาะนี่จ้ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องป้องไปหน่อยค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่แดง
จ้า
ก็ได้คุณแม่แดงนี่แหละนะจ๊ะเก็บโชว์ เอฟ ซี หน่อยคุณแม่ ก็ได้คุณแม่แดงฉันเอามาเก็บซอยพริกเหลือแต่ พริกเหลือแต่หน่วยกากซากนะคะ เมื่อวานนี้เลยสามสิบเจ็ดโลนะจ๊ะเก็บครั้งที่เจ็ดแล้วจ้าสองคนนี่ได้น้อได้น้อได้หลายบักคักเลยสองคน
ฝุ่นคักหลายเนาะ
<laughs> มื่อนี้คุณแม่แดงเล่าว่าเราสิฟัน มื่อนี้ก็ให้เพิ่นสิบบาทนะจ๊ะเก็บรวมเนาะมื่อนี้เก็บรวมสามแปลง แล้วบ่แล้วกับมืออื่นมาต่อเนาะจ้ะกับสิบบาทคือเก่า พริกก็จะเป็นแบบนี้นะคะเหลือแต่หน่วยกากซากแล้วค่ะนู่นนะคะ
สวยนะคะ
จ้า กะ ก็ฝนก็ตกแล้วจ้ะนะ เก็บแล้วแล้วนะจ้ะนั่นทางพุ่นเก็บเขียวออกนำเมื่อวานนี่ได้สานะจ้ะสาน้ำเขียวนี่แหละจ้ะ ขึ้นเลยคุณแม่เหยียบเลยเพราะว่าพายามันขาดแล้วมันจะลื้อออกอยู่ นัดนัดไผไว้แน่ก็คุณแม่นัดสาวๆตีไว้นะ
ซุ้มเก่านั่นล่ะหมู่สาวๆนั่นล่ะ
ทีมสาวทีมเก่าน่ะนะนัดสาวๆไว้
จ้า ทีมเก่า
จ้า เพิ่นก็ทิ้งให้หนูสองคนนี่แหละจ้า เศร้าตรมระทมใจอยู่กับพายุฝนฟ้าอากาศมื้อนี้
เรา
เป็นหยังดวงผู้ขาน้อยนี่เป็นหยังคือมาพอตั้งแต่พายุฝนแท้ค่ะผู้ขาน้อยเนี่ยเฮ็ดบุญหยังมาเนาะนี่ฝนฟ้าเป็นใจขนาดเลย ฝนฟ้าบ่ทิ้งผู้ขานะคะฝนฟ้าอากาศบ่ทิ้งผู้ขาจักเทื่อเก็บบักพริกมื้อใดกับฝนฟ้าอากาศเพิ่นก็สิมาเยี่ยมมาเยือนตลอด
ผู้ปลูกก็บ่ทันได้ปลูกอยู่
ผู้ปลูกก็บ่ทันได้ปลูกอยู่ว่าสิปลูกก็มาอีกแล้วฝนเด้อจ้าพี่น้องป้องปายเอ้ยเด้อจ้าหน่วยกากซากนะคะ โอ้ยนอนอนอนี่แหละเด้อจ้าแล้วก็ที่เหลือแปลงสองแปลงทั้งพูนเนาะมื้อนี้ก็สิบ่แล้วดอกจ้ามื้อนี้ก็เริ่มเสาหาบหาบแล้วนะคะ
ขึ้นแล้วเหรอ
ไอเสากับฝนนี่แหละค่ะเสาหาบหาบกับฝนนี่แหละค่ะคุณแม่ นี่แหละค่ะพริกค่ะค่ะ ไอ้บ่มีน้ำใจคือฟ้า ก่อนจะจากลาก็ช่างง่ายได้โอ้ยร้องเพลงให้ร้องเพลงให้ เอฟ ซี ได้ฟังก่อน เอฟ ซี สิบ่ได้เครียดแล้วจ้ะฝากเพียงข้อความมาตัดเยื่อใยคนคำง่ายๆจักอหย่างต่อโอ้ยตกมาแล้วเด้อจ้าตกมาแล้วเด้อฝนฟ้าอากาศฝนฟ้าอากาศฝนฟ้าอากาศช่างเป็นใจให้น้องนางซะเหลือเกินใครอยู่เฮาได้มือได้มือโปรมาเก็บซอยเด้อจ้ามือโปรแม่แดงนี่เราเก็บพริกเก่งสุดแล้วเด้อจ้าในย่านนี้ใครอยู่ได้เรามาเก็บซอยนะจ้าเนาะโอ้โหยโอ้ยก็ลงไว้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วจ้ะมันเป็นพายุอีหยังก็บอกกล่าวกันเด้อจ้ะพายุดีเปรสชันพะนะแต่ก็ว่ากะเบิ่งข่าวอยู่เมื่อวานว่าชัยภูมิชัยภูมิไม่มีชื่อพะนะส่วนไม่ซื้อสิบ่ท่วมสวนบักพริกข่อยติเนาะตั้งแต่บ่มีซื้อก็ยังขนาดนี้เนาะข่อยก็เงือดหลายนี่เป็นเบิ่งบั้งไฟพญานาคได้หมวกกันฝนมาเด้อจ้ะใบละห้าสิบบาทโอ้ยยังโกเลยกัดทัก <laughs> ตั้งแต่ใบเดียวก็มีหมองที่เก็บอยู่คุณแม่ <laughs> ตั้งแต่ใบเดียวก็ยังบอกอยากได้เพิ่มก็ยังบ่ได้เนาะโอ้ยทางพุ่นตกบ่เนาะจ้าพี่น้องเอ้ยทางพุ่นตกบ่ข่อยคือสงสัยข่อยนี่สิมีดวงกับฟ้ากับฝนนี่แหละเนาะข่อยนี่เนาะฝนฟ้าอากาศมื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะจ้ามื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ สิบห้าว่าสิซื้อเลขอยู่เด้อจ้าสิซื้อเลขอยู่ ห้าแปด ห้าแปดแปดแปดห้าแปดเด้อจ้าพี่น้องมักนำกันบ่ก็สิซื้อเด้อจ้าออกพรรษาซื้อได้แล้วนี่ขอปู่เด้อจ้าสิซื้อแล้ว ตัวนี้เลยเด้อจ้าบั้งไฟพญานาคขึ้นหกสิบสามลูกนะคะ ถ้าใครจะไปเสี่ยงโชคก็ลองดูได้นะคะ โอ้ยพี่น้องปองปายนะจ๊ะจ้า บ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ ไปเอ่อไปเก็บพริกฝ่าพายุฝนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ